คุณสินนท์ว่องกุศลกิจครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทBANPUจำกัดมหาชนบอกว่าผลการดำเนินงานงวดไตรมาส 3 ของปี 2568 ทางบริษัทBANPUมีกำไรสุทธิ 1,054 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 227% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนที่ขาดทุน 829 ล้านบาทครับเนื่องจากผลกำไรจากการดำเนินงานที่ดีของส่วนงานผลิตพลังงานทั้งในส่วนของโรงไฟฟ้าพลังความร้อนร่วมในประเทศจีนและโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติในสหรัฐประกอบกับผลกำไรจากการดำเนินงานของธุรกิจก๊าซในประเทศสหรัฐจากปริมาณการขายและราคาขายที่ปรับตัวสูงขึ้นแม้ว่าจะมีรายได้จากธุรกิจถ่านหินที่ลดลงตามราคาตลาดก็ตามครับแต่ทางบริษัทนั้นมีปริมาณการขายถ่านหินรวมเพิ่มมากขึ้นและต้นทุนขายเฉลี่ยต่อตันที่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญจากการบริหารจัดการต้นทุนอย่างต่อเนื่องในขณะที่บริษัทรับรู้ขาดทุนที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงจากอัตราแลกเปลี่ยนจากการแข็งค่าของสกุลเงินบาทต่อสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐและรับรู้กำไรจากการวัดมูลค่ายุติธรรมของเครื่องมือทางการเงินลดลงจากไตรมาสเดียวกันของปีก่อนครับ ทางบริษัทยังคงดำเนินมาตรการในการบริหารจัดการต้นทุนและค่าใช้จ่ายอย่างรัดกุมเพื่อให้บริษัทสามารถเผชิญความท้าทายจากความผันผวนของตลาดพลังงานได้อย่างมั่นคงและยังคงเน้นการสร้างกระแสเงินสดได้อย่างต่อเนื่องครับโดยผลการดำเนินงานในไตรมาสที่ 3 มีรายได้จากการขายรวมทั้งสิ้น 1,358 ล้านเหรียญสหรัฐหรือ 43,878 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 20 ล้านเหรียญสหรัฐคิดเป็น1% จากไตรมาสเดียวกันของปีก่อน โดยรายได้เพิ่มขึ้นจากธุรกิจก๊าซ 40 ล้านเหรียญสหรัฐธุรกิจไฟฟ้าและไอน้ำ 33 ล้านเหรียญสหรัฐและธุรกิจอื่นๆ 92 ล้านเหรียญสหรัฐ ในขณะที่มีรายได้ลดลงจากธุรกิจถ่านหิน 145 ล้านเหรียญสหรัฐ สำหรับงวด 9 เดือนปี 2568 ทางบริษัทมีผลขาดทุนรวม 373 ล้านบาทหรือลดลง 122% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนที่มีกำไรสุทธิ 1,658 ล้านบาท นักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยมองว่าแนวโน้มไตรมาสที่ 4 นั้นBANPUน่าจะเร่งตัวขึ้นจากไตรมาสก่อนด้วย 3 ปัจจัยสำคัญครับ 1 คือธุรกิจก๊าซปรับตัวดีขึ้นจากอุปสงค์หรือความต้องการที่เข้าสู่ช่วงไฮซีซั่นของหน้าหนาวปริมาณสำรองในประเทศอยู่ในระดับต่ำอุปสงค์หรือความต้องการจากอุตสาหกรรม AI และ Data Center สูงและการขยายกำลังผลิต LNG เพื่อส่งออกปัจจัยที่ 2 คือธุรกิจเหมืองถ่านหินออสเตรเลียหรือว่า CEY ฟื้นตัวขึ้นมาเพราะไม่มีแผนย้ายเครื่องจักรทำให้สามารถดำเนินการผลิตได้เต็มที่ครับและปัจจัยที่ 3 ก็คือการรับรู้รายได้จากการเข้าลงทุนใน Bedrock Production